3 เครื่องยกกระชับ Ulthera Thermage Hifu ต่างกันอย่างไร แต่ละเครื่องคืออะไร เหมาะกับใครบ้าง และ Ulthera Thermage Hifu จะเลือกทำเครื่องไหนดี สวัสดีค่ะ หมอเพลินวีสแควร์นะคะ วันนี้หมอจะมาเปรียบเทียบให้ฟังกันค่ะ 3 เครื่องยกกระชับผิว Ulthera Thermage และ Hifu มาดูกันค่ะว่าแตกต่างกันอย่างไร แล้วแต่ละเครื่องเนี่ยเหมาะกับใคร มีปัญหาแบบไหน ระหว่าง Ulthera Thermage และ Hifu จะเลือกทำอะไรดี วันนี้หมอมีคำตอบมาให้แล้วค่ะ อันดับแรกเลยเรามาพูดถึง Ulthera Thermage และ Hifu นะคะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร ทั้ง 3 เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องยกกระชับที่มีการส่งผ่านพลังงานความร้อนนะคะ 45-70 องศาเซลเซียสเข้าไปในชั้นใต้ผิวนะคะ แต่สิ่งที่ต่างกันนะคะก็คือขนาดของจุดโฟกัสและระดับความลึกที่มีผลต่อการรักษานะคะ อย่าง Ulthera ขนาดจุดโฟกัสจะ 1 มิลลิเมตรยิงลงลึกถึงชั้น SMAS นะคะ ซึ่งเป็นระดับชั้นเดียวกับชั้นที่เราใช้ผ่าตัดดึงหน้าเลยค่ะส่วน Thermage จุดโฟกัส 3-4 ตารางเซนติเมตรนะคะ ลักษณะเป็นก้อนขนาดใหญ่ค่ะ ครอบคลุมพื้นที่ได้ดีกว่าแบบจุดค่ะ ลงลึกถึงชั้น subcutaneous และ Hifu ขนาดของจุดโฟกัสจะอยู่ที่ 0.5 ถึง 1 มิลลิเมตร พลังงานจะคงที่คล้ายจุดไข่ปลาเล็กๆ ลงลึกถึงชั้น SMAS และถ้าแยกให้เข้าใจง่ายๆ 3 เครื่องนี้ Ulthera Thermage Hifu คืออะไรและเหมาะกับใคร หมอขอเริ่มที่ตัว Ulthera ก่อนนะคะ Ulthera เนี่ยพลังงานจะลงลึกถึงชั้นเดียวกับการผ่าตัดดึงหน้าเลย ผิวจึงเกิดการหดตัวช่วยลดความหย่อนคล้อย ช่วยในเรื่องการกระชับและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่ค่ะ เหมาะกับคนที่มีปัญหาความหย่อนคล้อยเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ กรอบหน้าไม่ชัดมีริ้วรอย fine line ตื้นๆ ในส่วนของ Thermage เป็นเครื่องที่ช่วยยกกระชับและกระตุ้นคอลลาเจนด้วยการยิงคลื่นวิทยุความถี่สูงนะคะ ตั้งแต่ผิวหนังชั้นบนเนี่ยลงไปถึงชั้นไขมันเลยค่ะ จะช่วยหดตัวของผิวหนังสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ ผิวแน่นกระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังสลายไขมันได้ด้วยค่ะ เหมาะกับคนที่มีไขมันมาก ผิวหน้าหย่อนคล้อย มีแก้มมีเหนียง มีการสะสมของไขมันที่เห็นได้ชัดค่ะ และสำหรับ Hifu นะคะ เป็นเครื่องยกกระชับที่ปล่อยพลังงานคลื่นอัลตราซาวด์ค่ะ ใช้กับใบหน้า เหนียงคอ ต้นแขนต้นขาค่ะ จะช่วยลดริ้วรอย กระชับรูขุมขน ผิวเนียนนุ่มค่ะ แล้วก็ดูเรียบเนียนยิ่งขึ้นค่ะ เหมาะกับคนที่มีใบหน้าหย่อนคล้อย มีริ้วรอย และก็ต้องการผิวกระชับขึ้นนะคะ แล้วสุดท้ายจะเลือกทำอะไรดีระหว่าง Ulthera Thermage และก็ Hifu หมอก็มีสรุปสั้นๆนะคะ ตามที่ขึ้นมาตรงนี้สามารถแคปภาพไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยค่ะ แต่แนะนำว่า ให้เข้ามาเพื่อให้หมอช่วยประเมินปัญหาและสภาพผิวของเราก่อนนะคะ ทั้งความต้องการของคนไข้แล้วก็งบประมาณในการทำนะคะ เพื่อที่จะได้แก้ปัญหาให้ตรงจุดและได้ผลลัพธ์ที่ตรงใจที่สุดค่ะ สุดท้ายไม่ว่าจะเป็น Ulthera Thermage หรือ Hifu ทั้ง 3 เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องยกกระชับที่มีประสิทธิภาพสูงค่ะ ส่วนใครจะเหมาะกับเครื่องยกกระชับแบบไหนนะคะ ก็เข้ามาให้หมอช่วยประเมินได้เลยค่ะ และใครที่ไม่อยากพลาดสาระดีๆนะคะ หมอฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง V Square Clinic ด้วยค่ะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือว่าทักเข้ามาหมอตอบเองค่ะ